สวัสดีค่ะ พี่อังคนบ้านป่ามาอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อังชวนมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างโทรมนะคะ ขอเปลี่ยนกระถางแล้วก็มาทำความรู้จักกันอีกนิดนึงค่ะสำหรับแสงเงินแสงทองนะคะ หรือว่ารวยล้นฟ้า หรือเราจะเรียกเขาว่าแก้วกาญจนาก็ได้ค่ะ จัดเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้งามแห่งสยามค่ะ ปลูก เอ่อ นิยมปลูกไว้ประดับนะคะ ตกแต่งสถานที่ต่างๆ แล้วก็เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ วันนี้พี่อังมาเปลี่ยนกระถางนะคะ แต่ถ้าว่าเราจะขยายพันธุ์เขานะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอ หรือหั่นกิ่งเขาเป็นท่อนๆนะคะ ตามข้อคล้ายๆกับพวกมันสำปะหลังนะคะ รากของเขานี่จะไม่เป็นฝอยนะคะ อย่างที่คุณคนสวนเอาให้ดูเลยค่ะ จะสังเกตว่าจะมีหน่อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดินนะคะจะต้องเอาดินที่เป็นดินร่วนค่ะ เขาจะได้ใช้ไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นพี่อังก็จะใช้กับมะพร้าวสับนะคะ ที่แช่น้ำไว้แล้วค่ะ เอาลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ ผสมลงไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ดินร่วน ดินร่วนที่เราหมักไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินถ่านกับ เอ่อ ใบก้ามปูหรือว่า ขี้วัวนะคะ แล้วก็มีน้ำหมักด้วยล่ะค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตทำหลายๆต้น สองสาม ต้นนะคะ รวมกันค่ะ เพราะว่าจะเอาไปเป็นของฝากนะคะ แต่ถ้าเราจะขยายนะคะ แค่ต้นเดียวนะคะ สักพักเขาก็จะแตกหน่อออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้นของเขานะคะ เป็นไม้ผู้ทรงพุ่มนะคะ กิ่งและก้านมีสีขาวอมแดงค่ะ หรือว่าอมชมพูนั่นเองค่ะ ลำต้นก็มีขนาดเล็กแล้วก็มีอายุยืนยาวหลายปีด้วยนะคะ ไม่ชอบให้น้ำขังนะคะ เขาก็ชอบน้ำเหมือนกัน ชอบน้ำปานกลางนะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำขัง เห็นเขาสีอย่างนี้ เขาก็ไม่ชอบแดดจัดนะคะ เพราะใบของเขาจะเสียหายได้ค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงเวียนกันนะคะ รูปขอบขนานค่ะ หรือรูปแกนใบหอกนะคะ โคนใบสอบค่ะ ใบปลายนี่คือ เอ่อ ปลายใบนี่จะแหลมค่ะ ใบหนาค่ะนะคะ คล้ายๆแผ่นหนังเลยค่ะ ขอบใบเรียบนะคะ ผิวใบนี่ค่อนข้างเกลี้ยง เขียวเข้มแล้วก็อ่อนกระจายอยู่ทั่วใบเลยนะคะ เส้นตรงกลางนะคะ เป็นสีชมพูหรือว่าสีแดงนะคะ กลางใบนี้คือนูนออกมาเห็นชัดมากๆเลยค่ะ โคนใบนะคะจะค่อยๆเล็กลงจนสุดปลายใบเลยค่ะ คือปลายแหลมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้น้องไม่สมบูรณ์นะคะ ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็จะสมบูรณ์แล้วค่ะ เอาปุ๋ยใส่นิดนึง แล้วก็น้ำปูนใสราดเขานิดนึงนะคะ เพื่อกันเชื้อรา เอ่อ ระหว่างที่เราปลูกใหม่ๆนี่นะคะ เป็นไม้มงคลที่นิยมมากๆค่ะ หลายๆบ้านนะคะ พี่อังเห็นจะต้องมีต้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่ารวยล้นฟ้านะคะ เขาชอบตรงนี้บ้าง บางคนก็ชอบคำว่าแก้วกาญจนานะคะ เพราะว่าเป็นไม้ใบไม้แห่งสยามเลยค่ะ ที่มีความหลากหลายสาย เอ่อ หลายสายพันธุ์นะคะ บางพันธุ์ก็ใบสีแดง บางพันธุ์ก็ใบสีชมพูค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจและฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อังบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยค่ะ วันนี้รวยล้นฟ้าแก้วกาญจนา หรือว่าแสงเงินแสงทองกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ